ค่ะซึ่งก็เมื่อว่าคนที่เขาเป็นหนี้ซ่องสัญญาวันนี้นะคะเรา
ดำเนินงาน ต่อไปจากนี้นะครับก็ผมขอ แนะนำรายชื่อรายนามของคณะกรรมการของศูนย์จริงๆแล้วเราต้องทำความเข้าใจอยู่นิดว่า พวกเราตามใจเข้า
กตบ กองทุนแม่นะคะกองทุนแม่เราก็ไม่ได้ให้ก็ไปค่ะ ได้ให้เขาเอาไปประกอบอาชีพอะไรมั้งคะได้ไป ช่วยเหลือเราส่งเสริมครัวเรือนผู้ด้อยโอกาสครัวเรือนเปราะบางอะไรไหมคะเอาไปส่วนนี้มั้งไหมคะ
เมื่อพ้นนะครับเดินนะครับ
ของกองทุนแม่ค่ะ
ในก็เป็น ทุกเป็นครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะแต่ในปีนี้ก็ไม่ได้ขับเคลื่อนอะไรใช่ไหมไม่ได้เดินค่ะถ้ามีเบี้ย เดินนะพยายามให้มีกิจกรรมเอาไปใช้ได้นะห้ามาแล้วก็จ่าย
ลูกพี่ที่มาบ้าน ก็เลยไม่อยากให้การไปร่วมมัน เราการไปร่วมมัน เอา เงิน
มีในตรงนั้นนะถ้ามีมันก็ยุ่งยากยุ่งยากกว่าเดิมนะเมื่อที่ไปมีที่เขาพูดถูกแล้วนะคะแต่บางเอิญของอำเภอเราไม่มีมันจะไม่มีเลย